ทีมชาติไทยชุด U17 อุ่นเครื่องชนะ UAE 4 ประตูต่อ 2 สำหรับการอุ่นเครื่องนัดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 ตุลาคม 2567 โดยผลการแข่งขันทีมชาติไทยเอาชนะ UAE ไป 4 ประตูต่อ 2 สำหรับทีมชาติไทยชุด U17 จะเก็บตัวไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2567 และจะคัดนักกีฬาให้เหลือ 23 คนก่อนเข้าโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือก กลุ่มดี ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี โดยทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับอินเดีย บรูไน เติร์กเมนิสถาน สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทย วันที่ 23 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานเวลา 20 นาฬิกา วันที่ 25 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบรูไน เวลา 20 นาฬิกา วันที่ 27 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบทีมชาติอินเดีย เวลา 20 นาฬิกา โดยทุกนัดถ่ายทอดสดทาง AIS Play